ปิดมุมมองใหม่นะครับ กับรอกไม่เกิน ห้าร้อย นะครับ
ดีนะปรับสายมันสายง่ายนะครับ
ก่อนจะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนานาคิดว่ารอกเบสหรือว่ารอกสปินนะครับ เปิดมุมมองใหม่นะครับ เป็นรอกที่แบบว่าถ้ามีทั้งซ้ายและขวาเป็นสี silver นะครับ สีเงินแบบนี้เลยนะครับ มีคู่มือมาให้ด้วยนะ สามารถลากปลาได้ถึง หก กิโล อัตราทดอยู่ที่ สองจุดหก ต่อ หนึ่ง แบริ่ง สองบวกหนึ่ง นะครับ วัสดุแขนโยกเนี่ยแน่นอนเลยอลูมิเนียมนะครับ ผสมโลหะ เป็นงาน CNC วัสดุหลักๆของเขาคือไนลอนคอมโพสิตนะครับ น้ำหนักเบาเบาจริงมากเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กรัม หนึ่งขีดกว่าๆระบบเบรกนี้ก็คือเบรกแม่เหล็กนะครับ
หรือว่า
บวกด้วยเบรกแรงเหวี่ยงนะครับเทอร์โบ มีเสียงลากปลาด้วยนะครับ มีสามารถเปิดแล้วก็ปิดได้นะครับนะชมชัดๆเลยนะครับ ความสวยงามแปลกใหม่นะ กับรอกเบสหรือว่ารอกสปินนะนะ ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ เขาเรียกว่ารอกเบสหรือว่ารอกสปินนะครับนี้หรือผมก็ไปใช้กับคันสปินแล้วนะครับ มา test ดู ใช้งานได้ไหมนะครับคล่องไหมนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ปุ่มนะครับ เวลาเปิดเสียงลากปลานั่นเองนะครับ ปิดก็ได้ เปิดก็ได้นะครับควครับเพื่อความเมามันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะคนไหนที่สนใจนะครับ อันนี้เรามาเข้าสายนะ ชุดกรนะครับ เข้าสายง่ายมากเลยนะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ ฝาก อี พี ที่สองด้วยนะครับ มา test ใช้งานจริงนะครับ อันนี้ให้ชมนานานะครับ ถ้าคนไหนที่สนใจนะอยากครอบครองนะครับอันนี้ผมก็มาทิ้งลายแทงในมุมตะกร้าแล้วนะครับ งบไม่เกินหกร้อยนะครับ ชุดตัวน้องเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ sliver นะครับ เอาใช้กับคันสปินนะ วี แบ็ก แอน ฝากด้วยนะครับ